ครับสวัสดีครับ ช่องบ่าวข้าวต้มมัดครับมื้อนี้มา เบิ่งแปลงผัก ของยายเบียบครับใช้พื้นที่ข้างๆบ้านครับบ่ถึงงาน แต่ ผักงามครับ ครับ เจ้าของเพิ่นกำลังถอนหญ้าอยู่ ยายเบียบสวัสดีครับ
สวัสดีครับก็สวัสดีต่อ
เฮ็ดหยัง
เอาหญ้าเอาอันนี้ออกแล้วก็ลกหญ้ากลางห้อง
ลกหญ้ากลางห้องพร้อม
เออ
ปลูกผักหยังแดครับปลูกผักหยังแด
ปลูกผักอย่างเด็กก็ปลูกผักบัวผักกระเทียมตัวเนาะ
เอ๊ะ อันนี้เป็นผักบัวติ
จ้านี่ผักบัว
อ๋อ นะครับมีบัว
อีลุยพร้อม
มี
อีลุย
มีปลูกสลัดครับ นี่มีสลัดครับสลัดข้างๆกับแปลงกระเทียมครับเพิ่นเฮ็ดได้ ดีครับ นั่นเป็นอีลุยครับแปลงนั้นนะ
อันนี้
อีลุยครับ อีลุยอยู่สองแปลงครับกำลังเคี่ยวเลย
ได้ห่อดีอะ
เอายายเฮ็ดแบบใดมันคือบ่มีอันแมง แมงบงมากิน
ยายจะไปไหนจะบ่มีหยังบ่มากิน
นะ
ยายเลาะ
นี่หยัง
ยายเลาะค่ะ
มันคือบ่มีแมงบงมากิน
เอาบ่ได้เฮ็ดอิหยังมันมันก็มีอยู่
เอาปกติไอ้
บางโต
หรือว่ามันเป็นหยังบ่ฮ้อแท้ก็มันก็เลยแมงบงบ่เข้า
มันกำลังอีห้องอีหอละอัน
โอ้งามเลยครับ
แมงบงก็มันมีบางต้นอยู่แต่ขาว
เป็นไปไดหยิบออกติ
ค่ะหยิบข้าว
<laughs> มุมานะขนาดครับ แมงบงเข้าก็ หยิบข้าว
อันนี้แก
โอ้นี่เห็นเห็นเห็น
แกปลูกเป็นไหนเด้อเนี่ยเด้อแกปลูกเป็นไหนเด้อคะแกบ่ได้บุงเด้อเนี่ย
เห็น มีหอยอันนี้อยู่ หอยแมงบงกินครับ
แกปลูกเป็นไหนเด้อแกบ่ได้ บุงเด้อ แกยอดหลุมละไหนละไหนละเม็ดละเม็ด
ไอ้ยายปลูกไปไหนก่อนนะ เอาไหนปลูกติ
จ้าเอา ก็เอาเม็ดเอาในมันน่ะ
เอา
ปลูกเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ด
บ่
เม็ด
บ่ได้เพาะกาก่อนติ
บอบอบอเอาในมัน
ปลูกหลุมละเม็ดเลย
เอาในมันปลูกก็ เอาอากาศเอา
โอ้
ระยะห่าง
แกเฮ็ดเป็นลุ่มเป็นลุ่มเป็นเม็ดยอดทีละเม็ดละเม็ดแกเม็ดเอา
โอ้เพิ่น เฮ็ดมีเทคนิคแปลกๆครับ ใช้เมล็ดยอดเฮ็ดเป็นหลุมก่อนแล้วก็เอา เมล็ดลงหลุมเลยครับ คนอื่นเขายี่เพาะเมล็ดก่อนแต่เพิ่น เอาเมล็ดยอดนะครับ เป็นหลุม เงินแต่บ่มีแมงบงกินครับ ผักปลอดสารพิษ แปลงยายเบียบครับใช้พื้นที่หลังบ้าน ใช้พื้นที่หลังบ้านในการปลูกผักครับ โอ้งามครับ ผักอีลุยนี่สองสองแปลงครับ ในร้อยกว่าหัวใดครับ ถึงแม้ราคาบ่ดีแต่เพิ่นว่าปลูกไว้กินซื่อๆนะครับวางขายผู้ใดอุดหนุนเพิ่นก็ได้ยามมันห่อละนั้นก็มีกะหล่ำครับกะหล่ำเป็นแปลงกะหล่ำกะหล่ำเพิ่นก็ใช้แบบเป็นหลุมครับยายอันกะหล่ำนี่เอาเมล็ดหรือว่าเอาก้าลงเอาเมล็ดหรือเอาก้าโอ้เมล็ดนี้เพิ่นกะหล่ำเพิ่นก็ใช้เมล็ดยอดเอาเลยครับบ่ต้องเพาะกะน่านี่นี่นะครับตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับเป็นนั่นเป็นผักอีลุยครับผักอีลุยเพิ่นก็ใช้เพิ่นก็ใช้เมล็ดหยอดลงหลุมเลยครับเออบ่เป็นเทคนิคดีๆครับบ่ต้องเพาะเมล็ดลงเจ้าของเพิ่นย้านเสียเวลามาหาเลาะเบิ่งเพิ่นก็เลยถอนหญ้าอยู่เอามื้อนี้ไปแล้วครับพามาเบิ่งแปลงผักงามๆครับใช้พื้นที่หลังบ้านนะผู้ใดลองเฮ็ดคือเพิ่นก็ได้นะครับผักกาดขาวหรือว่าผักที่เพิ่นปลูกโดยการเอาเมล็ดมาหยอดเป็นหลุมช่วงๆต่อกันไปนะครับอ่ะฝากช่องบ่าวข้าวต้มมัดไว้ได้ก็แล้วกันครับมื้อนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ